ที่ตอนนี้ข้างหน้าเจ้าได้เกิดเป็นคนปกติได้ เรื่องใจเย็น ไปเกิดเถอะเชื่อข้านะ ไปเกิด เจ้าตายแล้วเจ้าไม่รู้ตัว เชื่อข้าเราเรื่อง นะ เชื่อข้า ไปเกิดเถอะดาวเรือง นี่ก็เธอดาวเรือง นะ เห็นไหม เราไม่ใช่คน เราเป็นผี
ทุกคน หายไปแล้ว สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย ผมแฝดเล็ก ผมจะขึ้นมาหานางดาวเรืองอีกครั้ง และจะมา ถามความจริงทุกอย่างว่าเรื่องทั้งหมด เป็นไปตามที่พ่อแม่หมอบอกหรือไม่ พี่ๆครับ ผมถึงกับ <sighs> ขนลุกแล้วก็ ตกใจมากแล้วก็ตาสว่างเลยนะ นางดาวเรืองไม่ใช่คนพี่ แม่นางดาวเรืองคือผีโสเภณีที่ตายไปแล้ว แต่นางยังไม่ไปเกิดยังวนเวียนอยู่แล้วก็หลอกเขาเรียกว่า หลอกคนเดินป่าหรือว่าผู้ชายต่างๆเนี่ยให้หลงกลนางว่านางตามหาผัว นางหาผัวไม่เจอนะ ให้ ผมช่วยตามหาผมคือหนึ่งในนั้นที่หลงกลนางนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมตาสว่างแล้วก็แม่หมอบอกผมเรียบร้อยแล้ว ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นมายังไง ส่วนวันนี้ผมขึ้นมาเพื่อจะมาถามนางทุกอย่าง ถ้านาง อยากให้ผมทำบุญให้ผมก็จะทำนะแต่ผมอยากบอกนางว่า เลิกหลอกหรือว่า เลิกทำแบบนี้แล้วมันไม่ดี ผมไม่รู้ว่าเหตุผลที่นางทำนี้เพราะอะไร บางทีอาจจะมีเหตุผลของนางนะเราต้องไปฟังเหตุผลของนางดาวเรืองก่อน เขาอาจจะเคยโดน ตอนที่เขายังไม่ตายเนี่ยผมคิดนะอาจจะเคยโดนผู้ชายหลอกจนนางเจ็บแค้นเจ็บใจมากจึง ทำคืนแบบนี้หรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้นะทุกคนนะ ก็จะไปถามกันว่าสรุปแล้ว ทำไปเพราะอะไร ผมอยากให้นางปล่อยวางแล้วก็ไปเกิดนะพี่ๆนะจะได้ไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานแบบนี้ ตามที่แม่หมอบอกคือให้ผมระวังตัวแล้วก็เลิกยุ่ง ออกห่างจากนางดาวเรืองให้ไวก่อนที่จะ ไม่รอดนะ ให้ผมกลับไปบอกน้องชายด้วยผมก็ทำการไปบอกชายกิจเรียบร้อยแล้วว่า อย่าถ้าเจอนางดาวเรืองหรือว่าผู้หญิงเสื้อเหลืองในป่าห้ามเข้าใกล้เด็ดขาด เดี๋ยวเขาจะหลอกเอานะ โอเคทุกคนโชคดีมากๆที่ผมเจอแม่หมอ ไม่งั้นเนี่ยผมก็คงจะแย่เหมือนกัน ไปครับพี่ๆ เดินทางไปหานางดาวเรืองกันแล้วก็ วันนี้ผมจะบอกว่าผมมาจุดที่ผมเคยเจอเขาครั้งแรกเลยคือเป็นน้ำตก อยู่ตามตรงน้ำร่องน้ำที่ผมเคยเจอนางนะแล้วนางพาผมเข้าหมู่บ้านแต่ว่านางยังไม่ใส่เสื้อเหลือง ตอนนั้นนางใส่ชุดอีกแบบหนึ่งแต่ผมจำไม่ได้แล้วพี่ๆย้อนกลับไปดูคลิปได้ นะผมมาเจอนางเล่นน้ำอยู่พี่นะ โอเคทุกคน ไปหานางกัน ทุกคนครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่านาง ทำแบบนั้นทำไม ให้ว่าผม ตั้งใจแล้วก็เต็มใจช่วยนาง นะไม่ใช่ว่าผมโง่นะแต่ผมสงสารแล้วผมก็คิดว่าผมแบบ สร้างมิตรภาพ แล้วผมก็คิดว่า ผมจะเหมือนกับมี มิตรภาพมีเพื่อนด้วยทุกคนนะ บางทีนางอาจจะมีเหตุผลของนางนะ วันนี้ ผมไปทำหาเหตุผล ว่าทำไมนางทำแบบนั้น เพราะว่าผมเชื่อว่าแม่หมอไม่โกหกผมนะ บางทีนางอาจจะมีเหตุผลที่ดีนะ ผมอยากให้ฟังเหตุผลของนางก่อน นะทุกคนนะ ผมฟังทั้งสองฝ่ายนะไม่ใช่ผมจะฟังแม่หมอคนเดียวนะผมจะไปถามเหตุผลของ นางดาวเรืองก่อน ว่า สรุปแล้วสิ่งที่แม่หมอพูดนั้น ทุกอย่างเป็นจริงหรือเปล่าถ้านางยังไม่ยอมรับความจริงหรือโกหก ผมบอกเลยว่า ผมจะเด็ดขาดจะไม่ยุ่งอีกเลย แต่ถ้านางพูดความจริงแล้วนางยอมรับแล้วก็ผมจะค่อยๆกล่อมให้นางไปเกิด ให้นาง ไปสู่สุคติแล้วก็ ไม่ต้องห่วงอะไรไม่ต้องแค้นอะไรแล้วปล่อยวางครับผมจะทำบุญให้นาง นะทุกคนนะ ผมอยากให้นางพูดความจริงทุกอย่าง วันนี้นะพี่ๆ ไป ทุกคน ก็ตอนนี้ที่ผมเดินในป่าเนี่ย จะมีเสียงเป็นเสียงน้ำเสียงนก เงียบสงบมากพี่ๆ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนครับ มันเป็นใบไม้ที่เหมือนของปลอมมากนะ นี่ของปลอมที่พี่เคยเห็นไหมที่เขาจัดตามซุ้มงานต่างๆ พวกงานต่างๆอีเวนต์ต่างๆจะมีใบไม้ปลอมนะเห็นไหม เหมือนมากสีก็เหมือนนะด้านนอกด้านในเหมือนของปลอมเลยแสดงว่าคนที่ทำ เลียนแบบเนี่ยเลียนแบบเก่งมากนะ ใบไม้เนี่ยของจริงแต่ที่ผมเห็นเป็นของปลอมเนี่ยเยอะมาก ของจริงนะคนนะ นี่ ก็ วันนี้ขอให้ผมได้รู้ความจริงทุกอย่าง เกี่ยวกับ นางดาวเรืองนะ ผมไม่อยากให้มันบานปลายแล้วก็ไม่อยากให้นางไปหลอกคนอื่นไปทั่วพี่ มันจะเป็นบาปติดตัวนางไปตลอดและนางก็จะไปเกิดไม่ได้ ตรงนี้เป็นหน้าผาที่สูงมากๆนะ สูงมาก เราเช็ดกล้องนิดนึงนะ ฮึบ โอ้ ขอล้างหน้านิดนึงคุณผู้ชม ผมรู้สึกว่าผมแสบหน้ามากเลยตอนนี้ น้ำเย็นมาก เย็นจี๊ดเลยอะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเรา เริ่มเดินทางกันต่อนะ เดี๋ยวไปช้ากว่านี้จะมืดค่ำก่อนนะพี่นะ วันนี้อากาศดีมากพี่ ตรงนี้มันจะเป็นสะพานไม้ข้ามไปนะ เห็นขวดน้ำด้วยกันนะ เหมือนจะมีการมา เดินทางที่นี่ อาจ้า โอ้ย โอ้ยน้ำไผ่เกี่ยวตา โอ้เจ็บเลย ทุกคน ตอนนี้ผมก็เหมือนกับจะถึงแล้วนะ ใกล้จะถึงจุดที่ผมเจอนางแล้วพี่ ผมเชื่อว่า นางน่าจะ อยู่แถวๆนี้หรือไม่ก็ เสียชีวิตที่นี่หรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้นะพี่นะ นางอาจจะเสียชีวิตที่นี่ก็ได้ ผมแค่ยังไม่รู้ทุกอย่างหรือเปล่าเพราะว่าจุดที่ผมเจอนางครั้งแรกนางมาอาบน้ำที่นี่เลย นะ นางมาอาบน้ำที่นี่แล้วก็เป็นคนละชุดกันนะ เป็นคนละชุดกัน แต่ ผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่นางเล่าที่เขาบอกว่า สามีทะเลาะกับพ่อแม่นางเนี่ยมันจริงหรือเปล่าหรือ เป็นกลลวงให้เราเชื่อหรือว่าตายใจให้เราสงสารหรือเปล่านะพี่ๆนะ โอเค เดี๋ยวเดินไปข้างบนอีกหน่อยพี่ ก็น่าถึงละเดินไปตามร่องน้ำนี้นะ ไป ขอให้ทุกอย่างวันนี้ผ่านไปด้วยดีแล้วก็ ให้นางยอมรับความจริงทุกอย่างกับสิ่งที่นางโกหกผมไว้ แม่หมอ ผมเชื่อว่าแม่หมอคงไม่โกหกผมนะ แม่หมอคงไม่ใช่คนแบบนั้น นะพี่นะ ไป ไปทุกคน ผมขอถ่ายยาวๆเลยนะทุกคนนะไม่รู้ว่านางจะโผล่มาตอนไหน เสียงเหมือนมีการกระซิบคุยกันเบาๆนะ เสียงใครก็ไม่รู้พี่นะกระซิบคุยกันเบาๆ หรือว่าหูผมฝาดหรือเปล่า หรือผมคิดมากไปเองจนทำให้ผมได้ยินเสียงแบบนี้แปลกๆ เสียงแบบหลอนๆนะพี่นะ ตอนนี้ผมมา ถึงจุดที่ แม่นางดาวเรือง เคยนั่งเล่นน้ำนะแล้วก็ชวนผมไปนั่งด้วยนะพี่ๆนะ นี่นะ ตอไม้อันนี้แล้วก็ นางจะอยู่ด้านหน้านี้พี่นะอยู่ข้างบนนี้ ผมจะ ถามความจริงกับนางนะผมไม่รู้ว่า นางจะมีอาการยังไงนะถ้าผมถามนะไปรอดูกัน โอเคทุกคน เราขอกำลังใจด้วยนะ ให้ผมปลอดภัยแล้วผมก็พกของดีมาด้วย ผมมี ของป้องกันตัว ที่ภูตผีปีศาจไม่สามารถทำร้ายผมได้พี่ๆนะ ไปกันดีกว่า รากไม้ตรงนี้น่ากลัวมากพี่ๆดูดิ นั่นคือต้นมันนะ แล้วคือมันรากมันกระจายไปทั่วเลยพี่ดูดิ เยอะมากถ้าปีนขึ้นปีนสบายเลย เราสามารถปีนขึ้นไปเลยนะขึ้นไปเป็นยอดเลยพี่นะ ขอซุ่มดูนางนะ ไม่รู้ว่า นางจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า เฮ้ยทุกคน เฮ้ยผมเจอนางนั่งอยู่พี่ เจอไหม ผมเจอนางนั่งอยู่คนเดียวพี่ใส่ชุดเหลืองเหมือนเดิม ผมเคยถามนางนะว่าทำไมนางถึงไม่เปลี่ยนเสื้อบ้าง นางบอกว่านางชอบใส่ชุดนี้มากนางบอกนางซักแล้วก็มาใส่ต่อทุกวัน ผมแปลกใจมันแห้งทันได้ไงวะ แต่ผมก็ไม่นะเพราะเสื้อนางไม่มีกลิ่นมากไม่มีกลิ่นเลยกลิ่นหอมนะ น้องอยู่เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวก่อน จะเข้าไปคุยกับนางเข้าไปถามนางนะว่านาง โกหกผมทำไม มันเป็นเรื่องจริงไหมฟังเหตุผลของนางด้วยนะผมจะฟังนางด้วยไม่ได้ฟังฝ่ายเดียว นะ ตอนนี้ผม มีตะกรุดมาด้วยพี่ ตะกรุดป้องกันตัวเองนะ พูดถึงสิ่งที่ผมพกไว้นะป้องกันผู้ผีปีศาจได้ ผมช่วยอะไรในป่าได้พี่ นะ ทุกคน เดี๋ยวเข้าไปถามนางกันนะ แต่มันเป็นแรงมากนะ ผมไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยนะผมต้องมา ลุ้นความจริงแบบนี้ ใจเต้นแรงมากพี่ เรื่อง ข้าวนี้ของเจ้า ไม่ ข้าจะนั่งตรงนี้ ถ้ามีเรื่องจะถาม มีเรื่องถามเธอ เธอบอกความจริงนะว่าทุกอย่าง มันจริงไหม ถ้าฉันถามไปเธอตอบความจริงได้ไหม อย่าโกหกนะ เธอเป็นผีใช่ไหม เธออย่าโกหกฉัน เธอตายแล้วใช่ไหม เรื่องทั้งหมดที่ เธอบอกมาเป็นเรื่องแบบว่ากลอุบายหลอกลวง ให้ฉันตายใจ ทำไมเธอทำแบบเนี้ย ฮะ เธอรับมาเถอะเรารู้หมดแล้ว ทุกอย่างที่เธอทำไว้อะ เป็นการหลอกลวงทั้งหมด ไม่ข้าจะไม่รักผี คนกับผีร่วมกันไม่ได้ฉันจะไม่รักเธอ ฉันจะไม่รักเธอเด็ดขาด เธอทำไมต้องโกหกเราด้วย เราสาวไว้ใจเชื่อใจและช่วยเหลือเธอนะ ทำไมเธอทำแบบนี้ ยอมรับเถอะ ข้าจะพาเองไปทำบุญ ข้าจะเป็นที่เอง ดาวเรือง เรื่องนี้นายจะไม่ได้ไปเกิดนะเชื่อฉัน นะ แต่เรื่องนี้ยังไม่ดี ตราบาปจะติดตัวเจ้าตลอด ไปเกิดเถอะเชื่อข้า ปล่อยวางทุกอย่าง ข้ารู้ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นยังไงรู้ว่าเธอแค้นที่ผู้ชายต่างๆทำกับเธอแบบนั้น แต่เธอก็ต้อง ยอมรับเวรกรรมที่ทำไว้ มันเป็นกรรมติดตัวเจ้ามา ที่เจ้าทำที่ตอนนี้ข้างหน้าเจ้าได้เกิดเป็นคนปกติได้ เรียนใจเย็น ใจเย็น ไปเกิดเถอะเชื่อข้านะ ไปเกิด เจ้าตายแล้วเจ้าแค่ไม่รู้ตัว เจ้ามีความแค้นเจ้าเลยอยากอยู่ต่อ เชื่อข้าเราเรือง นะ เชื่อข้า ไปเกิดเถอะดาวเรือง
ใจเย็นเสื้อผ้าใจเย็น ไม่ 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 ไม่อยู่กับเธอเย็น นะ เห็นไหม เราไม่ใช่คน เราเป็นผี พี่บอกว่าจะพูดวางที่หัวนางนางกลัวนะ นางแสบร้อนนะ ไปเชื่อเธอดาวเรือง เชื่อข้า เชื่อข้าเดี๋ยวมันเกิดนะ
ทุกคน หายไปแล้ว นางหายไปแล้วพี่ ผมว่านางไม่ใช่คนพี่นางเป็นผี นางแค่แค้นแล้วก็ยังอยากเอาคืนพี่นะนางก็เลยหนีไม่ไปเกิด นางกลัวตะกรุดมากผมตะกรุดแปะหัวนางนางร้องลั่นเลยคนนะ โอเค นางไม่ยอมรับความจริงพี่แล้วนางก็โกรธผมนางบอกจะเอาผมไปอยู่ด้วยถ้าผมยังถามแบบนี้อีกพี่ นางโกรธมากพี่ ไปทุกคน พอ กลับกันก่อนที่นางจะมาเอาคืนผมอีก ไป